สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้มีเมนูวันหยุดไว้ทานเล่นกันนะคะ กุ้งปั้นนั่นเองค่ะ หน้าตาจะเป็นยังไงนั้นมาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีเนื้อกุ้งสับนะคะ นี่เป็นเนื้อหมูสับค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ผงมาม่านะคะ อันนี้เป็นรสต้มยำค่ะ เพื่อนๆจะใช้รสอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มีมาม่าค่ะ บี้บี้ให้มันแหลกๆอย่างนี้นะคะ เกล็ดขนมปังค่ะ แป้งสาลี พริกไทยป่นนะคะ น้ำตาลทราย เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็เอากุ้งสับนะคะ กับหมูสับของเรา มาผสมกันค่ะ ทีนี้ก็ตามด้วยไข่ไก่นะคะ แล้วก็ ผงมาม่าของเราค่ะ ใครชอบรสอะไรก็ใส่ตามนั้นนะคะ พริกไทยป่นค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อน เกล็ดขนมปังค่ะ หนึ่งช้อนพูนๆนะคะ แป้งสาลีของเราค่ะ หนึ่งช้อนพูนๆเหมือนกันค่ะ นี่ก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอเราผสมทุกอย่างเข้ากันดีอย่างนี้แล้วนะคะ ถ้าตอนผสมรู้สึกว่ามันเหลวเกินไปก็เพิ่มปริมาณของแป้งสาลีจนปั้นได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปั้นเป็นก้อนกันค่ะ พอเราปั้นจนหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราจะนำลงไปทอดกันค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทอดกันนะคะ ตั้งน้ำมันค่ะ ใส่หม้อใส่กระทะก็ได้นะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วหรี่ไฟให้อ่อนเลยค่ะ ทีนี้ก็นำลงไปทอดเลยนะคะ เราจะทอดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนสุกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกเหลืองดีแล้วนะคะ ทีนี้เราจะไปตักพักไว้ให้เสด็จน้ำมันแล้วเราไปชิมกันค่ะ
มาชิมก่อนเลยถ้างั้นแหม รูปร่างหน้าตา อืม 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 ได้น้ำจิ้มไก่นะ แจ่มแมวเลยนะครับมีน้ำจิ้มไก่ก็ซอสพริกซอสมะเขือเทศก็ได้เยี่ยม อร่อย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่นะครับเมนูหน้าบาย